ดอกช้ำค่ะ มันหนาวเนาะ หนาวเย็นคือคนนี่ล่ะ มันหลบแดดหลบฝนบ่ได้เด้เนาะ คนเฮามันยังแล่นหลบแดดหลบฝนได้ คันอยู่ในกระถางอะพอไคแหน่ ได้เอาหลบฝน สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ พี่น้องคะ เบิ่งบักเขือยาวบุ๋มคือเป็นจั่งซี้บัดนี้ อุตส่าห์บุ๋มทะนุถนอมอย่างดี ก็บ่รอดหนาวบ่รอดฝนคือเก่าค่ะ ก็บ่รู้เป็นหยังค่ะนี่เบิ่ง แดดมา คือน็อกบ่คะ น็อกอากาศบ่ แบบคล้ายๆ ว่ามื้อวานน่ะค่ะ มื้อวานขึ้นไปถึง 23 องศาเลยเด้ค่ะ จาก 4 องศาค่ะ มื้อนี้ลดลงมาอีก 3 องศา 3 มื้อนี่อากาศแปรปรวนมากเลยค่ะ หนาวเย็น หนาวเย็นสายมาก็แดด มันเป็นอิหยังล่ะนี่พี่น้อง คือเป็นจั่งซี้ บุ๋มหาสาเหตุก่อนค่ะ แรกๆ บุ๋มก็ว่าแม่นเขาเป็นหยังนี่ เขาสิเป็นหม่องนี้ก่อนเนี่ย อู้ น่าเสียดาย แต่ว่าบุ๋มก็เก็บเมล็ดไว้ได้หลายอยู่ค่ะ เป็นบักเขือ บักเขือเขียวยาว กว่าบุ๋มสิเพาะได้ อัตรารอดแค่บ่ 1 เปอร์เซ็นต์เอง บ่ถึง 1 เปอร์เซ็นต์ซ้ำแหม ซื้อเขามาเนาะ ซื้อเขามา มาเพาะเอาต้นปีกายนี่เด้ค่ะนี่ น้ำมูกไหลแล้ว เป็นอิหยังน้อเนาะ นี่มันสิตัดกิ่งที่เขาตัดเบิ่งก่อน เนี่ยมันจะเป็นเหี่ยวๆ หม่องนี้ค่ะ แม่นบ่นี่ เป็นเหี่ยวๆ คล้ายๆ เป็นแห้งๆ ไปเลย เป็นอิหยังน้อ เชื้อราบ่เนาะ เดี๋ยวตัดเบิ่งก่อน กิ่งนี่ กิ่งนี่คือแห้ง แห้งไปเลยเด้อค่ะนี่ บ่มีหยังเลย เชื้อรงเชื้อราก็บ่มี แมลงก็บ่เจาะ เป็นอิหยังล่ะบัดนี้ หาสาเหตุ เป็นอิหยัง โอ๊ย ไอ้ <laughs> ค้างเลย โอ้ คล้ายๆ มันเป็นแบบเป็นด้วง เป็นอิหยังเจาะเข้าไปข้างในเนี่ยค่ะ ใจกลางเขา น่าเสียดาย บ่เป็นหยังดอก เพาะเอาใหม่ก็ได้ค่ะ หน้าร้อนนี่ อีก 2 เดือนมันก็จะลงเมล็ดอีกแล้วเด้ค่ะนี่ สิลงเมล็ดบักเขือ จะเข้าหน้าร้อนแล้วล่ะ บ่ทันได้เข้าดอกค่ะ แบบว่าพูดถึง 2 เดือน อีก 2 เดือนนี่มันก็จะได้ฤดูปลูกพืชผักหน้าร้อนเนาะ ก็กว่าที่ต้นกล้าจะใหญ่ เราก็ลงเมล็ดไปก่อนช่วงเดือนสิงหานี่ค่ะ ก็จะลงเมล็ดเดือนสิงหา ลงเมล็ดบักพริก บักเขือนี่ค่ะ กระเพรา ยี่หร่าจั่งซี้ พืชผักที่ปลูกได้หน้าร้อน หน้าหนาวก็สิปลูกได้แค่ผักสลัดนี่ล่ะค่ะ พวกผักสลัด ผักกาด กิ่งนี่อย่าเพิ่งไปเด้อนี่ กิ่งนี่ หนาวแล้ว อากาศเย็นแฮง น้ำมูกไหลค่ะ ยังเป็นภูมิแพ้อยู่ อุตส่าห์บุ๋มตัดแต่งกิ่งให้ ก็เลยสิบ่รอด บุ๋มหว่านอันนี้ค่ะ หว่านผักชีลาวใส่นี่ มันว่าง แปลงมันว่างเนาะ ต้นบักพริกต้นนี้เป็นขี้หนู ก็สิได้มาตัดใบออกเทื่อหน้าร้อนเขาแตกมานี่ เห็นบ่ ขนาดหนาวๆ เขาก็ยังบ่หยุดให้ดอกอยู่ค่ะพี่น้อง ถ้าแม่นบ้านเฮาได้เก็บกินโดนอยู่เด้ อากาศบ้านเฮามันอุ่นเนาะค่ะเนาะ อุ่น อุ่นร้อนแล้วก็อ่อน ร้อนไปทางอบอ้าวอะค่ะ อยู่นี่มันร้อนแห้งแล้วก็หนาว หนาวก็สิเป็นหนาวชื้นๆ ค่ะ หนาวฝน โอเค คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่รอดดอกบักเขือนี่ นี่ เห็นบ่ ก็สิให้ดอกมาอยู่นี่ ให้ดอกมา เบิ่งบักเขือหนาวหมอกลงใส่ ให้ดอกก็บ่รอดคือเก่าค่ะ บ่ติดดอก มันหนาว มึงนี่ ดอกช้ำหมด ดอกช้ำค่ะ มันหนาวเนาะ หนาวเย็นคือคนนี่ล่ะ มันหลบแดดหลบฝนบ่ได้เด้เนาะ คนเฮามันยังแล่นหลบแดดหลบฝนได้ คันอยู่ในกระถางอะพอไคแหน่ ได้เอาหลบฝน <laughs> ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ ตายก็ถอนถิ่มมันตั๋ว เกิดจั่งว่าได้กินเนาะ นี่ล่ะ คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี่ล่ะค่ะพี่น้อง หาตากแดดก่อน ไปหานั่งถอนหญ้าเล่นอยู่ทางพู้น มุมพู้น ตากแดดอีกจักคราวก่อน จักหน่อยก็สิไปโรงเรียนลูกค่ะ นัดผู้ปกครอง จะปิดเทอมแล้ว กิจกรรมใหญ่หลายเยอะแยะมากมายค่ะ คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี้เด้อค่ะ พากันดูแลรักษาสุขภาพเด้อค่ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย น้ำมูกไหลแล้ว